ทำไมคนเราถึงสำเร็จแตกต่างกันนะคะ วันนี้รู้หรือเปล่าว่าถึงแม้บางครั้งเรารู้สึกว่าเราก็ต้องการความสำเร็จนะ แล้วก็ได้ลงมือทำแล้วนะคะ รู้หรือเปล่าว่าจริงๆแล้ว ระดับการตัดสินใจของคนเรานั้นมีอยู่สองอย่างนะคะ คือหนึ่งตัดสินใจรับโอกาสค่ะ บางครั้งเวลาที่โอกาสมาเราก็รับไว้หมดนะคะ เพราะว่ามนุษย์น่ะเป็นนักรับโอกาสค่ะ แต่ถ้าหากว่าวันนี้เราแค่ตัดสินใจรับโอกาสมานะคะ เราอาจยังไม่สำเร็จค่ะ เพราะเราจะต้องตัดสินใจไปอีกถึงระดับที่สองค่ะ คือการตัดสินใจสำเร็จนั่นเองนะคะ เพราะอะไรที่มันแตกต่างกัน การที่เราตัดสินใจรับโอกาสนั้นนะคะ เห็นไหมบางคนเยอะแยะมากมาย รับทุกโอกาสเข้ามานะคะ แต่ทำไมถึงยังไม่สำเร็จ เพราะว่าเราอ่ะแค่ยังไม่ได้ลงมือทำเป็นจริงจังนะคะ บางครั้งอาจจะลงมือทำแต่ทำไม่ได้สม่ำเสมอ หรือแม้กระทั่งว่าเราเห็นโอกาสมาแล้วเราก็แค่ตัดสินใจรับไว้เพื่อที่จะเป็นการเลือกเผื่ออะไรแบบนี้นะคะ เผื่อเลือกอะไรแบบนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วการตัดสินใจสิ่งที่สองเป็นสิ่งที่โคตรสำคัญที่สุดค่ะ วันนี้ถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จอย่างคนสำเร็จนะคะ เพราะว่าคนสำเร็จทุกคนนะคะ เขาตัดสินใจสำเร็จค่ะ วันไหนที่เราได้ตัดสินใจสำเร็จแล้วนะคะ เราจะมีชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม เราจะลงมือทำนะคะ เราจะพูด เราจะแสดงนะคะ ในคนที่เราเป็นค่ะ เราอยากจะเป็นคนคนไหนสำเร็จแบบไหน เราก็จะเป็นคนคนนั้นค่ะ เห็นไหมว่าบางครั้งเราอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมเราไม่สำเร็จ อาจจะเป็นเพราะว่าเราแค่ตัดสินใจรับโอกาสนะคะ แต่เรายังไม่ได้ตัดสินใจสำเร็จ ถ้าวันนี้เราได้รู้แล้วนะคะ จงตัดสินใจสำเร็จซะนะคะ แล้วคุณทุกคนนะคะ ก็สำเร็จได้เช่นเดียวกันกับคนสำเร็จค่ะ ตัดสินใจสำเร็จลงมือทำไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ